อะไรเนี่ย
เลิกเมื่อกี้พี่เลิก vdo ไปแล้วไง หนูไม่ต้องกดอะไรเลยหนูกด play อย่างเดียวพอ
อืม
กดเพลงแล้วก็ปล่อยตั้งไว้
อ่ะโอเค
ต้องเสนอนะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนำหัวน้ำยาล้างจาน
ผ้าไอ้นี่ไหนแล้วอ่ะ
โอเค เทใส่
ผสมกับน้ำสะอาด2-3
ใส่ก่อน
ต้องฝั่งนู้นเหรอ
เท่า
นี่น้ำสะอาดสามเท่า
เอาน้ำขวด นุ้ยเข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ นุ้ยจะเห็นวิธีการเทของพี่ไหมล่ะ
เห็น
เห็นอยู่
แล้วจะพูดทำไมเนี่ย
รู้สึกไม่ค่อยพร้อม
วิ
อยากจะได้กัน
พี่เอาน้ำผสม
ขั้นตอนที่สอง
ใส่น้ำ
ใส่น้ำใส่น้ำค่ะ อ่ะ
ใส่น้ำสะอาด
ฟองสามเท่า
เสร็จแล้ว
แต่ก่อนกดให้มันนั่น
งั้นพี่กระตวงไปเลยเนี่ย3 ขวด
ที่จะใส่ลงไป
ต้องเขย่าด้วยเหรอ
ค่อยๆคนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ
แล้วคน
เทคน คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
ไฮโซจริง
เจ๊อะสิ
น้ำลายเปื้อนมือเว้ย
ไม่ต้องมีมุกหยอดบ้างไม่งั้นเดี๋ยวหาว่าตัวเอง
มันไม่ได้ยินเสียงแล้วไง
โอ้ยดูสับอย่างนั้นแหละ
ไม่เวลาสะบัดสายมันไม่มีเสียง
ต้องเขย่าด้วย
อืม
ทำไมมันฟอง
มาแล้วนะโอเค
ไม่ต้องเขย่ามัน
มันไม่หมด
ไม่ทำไมมันเหมือนมันไม่เหนียวมันจะมีที่ใส่ให้เหนียวอีกทีค่ะ
มันมีผง
มีผงข้น
ข้น
อ๋อ ว่าทำไมอันนี้มันจะไม่เหนียว
น้ำนี่เราตวงไว้แล้วเรียบร้อย
ถูกต้องสามส่วน
ต้องเขย่าเหรอ
ต้องเขย่าด้วย
มันติดอยู่
มันไม่ออกอะดิ น้ำมันฟองไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรพอแล้ว
หนูว่าเทไปเลยเนาะ
โอเค
เยอะไปไม่ได้โอ้
ไม่แต่ตอนแรกเราเทอย่างนี้จะสวย
พอแล้วพอแล้ว
เมื่อกี้ตวงทำไม
เออ แล้วไงต่อ
โอเค
คุยมา
เสร็จแล้วเติมผงฟองค่อยๆคนให้ละลาย
อะไรเอ่ยใส่ผงฟอง
เติมผงฟอง
ผงฟอง
ทีละหน่อยทีละหน่อย
อันไหนเอาคนไป
ช้าๆหน่อยผงฟองเออ
คนไป
เติมผงฟอง
ค่อยๆคน
จุ๋ม จุ๋มตามไปข้างหลัง
มองไม่เห็น
เติมผงฟอง อ่ะพอเติมมา
คนให้ละลายก่อนนะ
คนให้ละลายก่อน
คนตรงไหนเนี่ย
เรากดแช่เลยนะ
มันยังไม่ละลายนะแต่
ไม่เรากด
มองเห็นมันเป็น
ปิดแล้วบอกเมื่อกี้เขาเอามา
มันเป็นก้อนเนาะ
เออมันเป็นก้อน
ปิดตรงไหนวะ
ติด ติดยาก
มันเป็นน้ำ
น้ำที่เรามาอุ่น
มันติดได้
ไม่อุ่น
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เจ๊น้ำมันร้อนไปปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันเป็นก้อนเลย
คนก่อนตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
ติดนะ
มันจะละลายไหมถ้ามันไม่ละลาย
มันก็ออกอุ่นๆหน่อยนะ
ละลายยังเป็นคนไม่เหมือนเป็นก้อนคนให้ละลายคนเร็วๆมันเป็นก้อนแล้ว
อืม
ต้องบีบ
เออ
มันร้อนมากไง
มันก็เลยจับมันก็
มันไม่อุ่นใช่ไหมมันร้อน
อุ้ยมีฟองแล้ว
ตั้งแต่แรกแล้วฟอง
ฟองตั้งแต่เทแล้ว
เอามือลงไปบี้เลยได้ไหมอ่ะ คนใช่ไหมมาพี่คนนึง
ถอดเสื้อลงไปงม
มันกระเด็นเบาๆดิเจ๊ เราก็อย่าทำให้มันกระเด็นเลย
เอาบี้บี้
มันไม่แตกหรอกพี่นอกจากเอามือลงไปบี้
ใส่ช้อนลงไปเลย
ใช้ช้อน
ไม่เป็นไรเรานี่เราทำแค่นั่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปบี้ตอนเอามือ
ไม่เป็นไรเออทำแค่เดี๋ยววิทีหลัง
ใช่อ่ะแล้วขั้นตอนต่อ
ลงไปบี้ทีหลัง
โอเค
ไปเลย
ขั้นตอนต่อไป
โอ้
ขั้นตอนต่อไป
อุ๊ยเอ๊ะทำไมน้ำมันรั่วล่ะ
เออว่า
อุ้ย
อุ้ย
อุ๊ยเอา
โอ้เต็มเลย
เอาถ่าน
เอามีถาดไหม
อันนี้
เอาหม้อไหม
เจ๊หยุดก่อนนะวิดีโอหยุดก่อนปะ
นี่
ไม่ต้องไม่ต้องหรอก เอาถาดมารอง
เออว่ะไม่รู้ว่ามันรั่วเนอะมันเป็นไม้นี่เราก็ฉลาดกันอีก
ฉันถามแล้ว
ออกเยอะแล้วนะเนี่ย รั่วไม้อะ หม้อ
ไฮโซเปลี่ยนเป็นหม้อ โอ้ยแต่ที่จริงอะมัน
ใช่สวยอะยกดิ
เอออย่างนี้แล้วมันจะเหลือเหรอเวลา
ใส่อันนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่เหลือลง
เออเสร็จแล้วไม่
มัน
ก็เทลงใน
เหลือเท
ลง
หม้อ
เฮ้ย
หม้อไปเลย
เลย
แต่บอกตรงเลยนะน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
อืมว่ะแต่เวลาที่ใส่ถ้วยเนี่ยแลสวยว่ะ
ลงหม้อไปเลย
อันนุ้ยเบรกวิดีโอไว้ก่อนนะ